สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่อง Ruang Lao Lao Ruang นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเครื่องรางของขลังจากร่างกายมนุษย์ เป็นเครื่องรางกายสิทธิ์ เป็นเครื่องรางอาถรรพ์ หนึ่ง อากาศธาตุหรือฟันอาถรรพ์ เขี้ยวแก้วประกาศิตกายสิทธิ์ ฟันอากาศธาตุ เป็นของทนสิทธิ์ มีฤทธิ์ในตัว เป็นของขลังอาถรรพ์ที่หายากมาก หนึ่งฟันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งคน เกิดขึ้นอยู่บนเพดานปากแทนที่จะขึ้นอยู่บนเหงือกเหมือนคนปกติโดยทั่วไป มีความเชื่อว่าอากาศธาตุฟันอาถรรพ์นี้มีเฉพาะผู้คนที่ได้มีอดีตชาติ มีญาณหรืออภิญญาได้ลงมาเกิดใหม่ ญาณหรืออภิญญาก็ได้กลับกลายเป็นอากาศธาตุ เป็นของสำคัญที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะผู้ที่มีบุญเท่านั้น เขี้ยวแก้วหรือฟันบนเพดานปาก เป็นของศักดิ์สิทธิ์และเกิดขึ้นเองจะมีแต่บุคคลพิเศษจริง เช่น ของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ ฤาษี ผู้ทรงศีล คนที่มากด้วยบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อน เป็นต้น ถ้าเป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเรียกว่าพระเขี้ยวแก้ว แต่เป็นของพระเกจิอาจารย์ จะเรียกว่าเขี้ยวแก้ว ถ้าเป็นคนธรรมดาจะเรียกว่าฟันเพดานปาก ซึ่งเป็นของดีเฉพาะตัวบุคคล ตัวอย่างเช่น หลวงปู่กาหลง เตชะวันโน วัดเขาแหลม จังหวัดสระแก้ว หรือหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว เป็นพระปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีอาคมแก่กล้า มีอำนาจวาสนาบารมี ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้ประกอบด้วยคุณงามความดี เป็นพระเถราจารย์ ผู้มีฤทธิ์อำนาจ วาจาประกาศสิทธิ์ด้วยเขี้ยวแก้ว ที่ขึ้นบนเพดานปาก ตามตำราต่างๆ ที่กล่าวถึงเขี้ยวแก้วนั้น เราได้พบว่าผู้ที่มีเขี้ยวแก้วในตำนานนั้น จะมีเพียงท่านเดียวเท่านั้นคือ หนุมานผู้ทำหน้าที่เป็นทหารเอกของพระราม และเป็นภาคอวตารภาคสิบเอ็ดของพระศิวะ กลายเป็นอมตะมีอายุเป็นทีฆะ พระศิวะมหาเทพได้แบ่งกำลังของพระองค์มาส่วนหนึ่ง เป็นพลังทิพย์หรือไอธาตุปราณแห่งพระองค์และอาวุธของพระองค์ ฝากให้พระพายเจ้าแห่งลมพัดเข้าสู่ท้องนางสวาหะ เมื่อนั้นจึงบังเกิดเป็นหนุมานทะยานเหาะออกมาจากปากนางสวาหะโดยปาฏิหาริย์ หนุมานเกิดมานั้นมีร่างกายขาวสะอาด เป็นการบ่งบอกว่าเกิดโดยบริสุทธิ์ ด้วยอำนาจจากพระผู้เป็นเจ้านั่นแล มีขนตามร่างกายเป็นขนเพชรคงกระพันชาตรีศาสตราวุธใดๆมาทำอันตรายไม่ได้และยังมีเขี้ยวแก้วกลางเพดานปากเป็นของกายสิทธิ์ใครก็ฆ่าไม่ตายหาออกมาเป็นดาวเป็นเดือนความศักดิ์สิทธิ์ของเขี้ยวแก้วที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นสิ่งคู่บารมีสำหรับผู้ที่มีบุญวาสนาเป็นกายสิทธิ์ สอง ผมผีช่อหรือเก้านางนีหรือเกล้านางธรณีลักษณะเส้นผมเหมือนกับผมที่พันกันเป็นปมขมวดกันแน่นไม่สามารถสางหรือแกะออกให้หลุดออกจากกันได้โดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติชาวบ้านบางคนเรียกว่าเกล้านางธรณีหากเส้นผมลักษณะดังกล่าวเกิดขึ้นกับใครห้ามตัดทิ้งโดยเด็ดขาดมิเช่นนั้นจะเกิดการเจ็บป่วยยกเว้นผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าจึงจะสามารถตัดผมผีช่อได้ความเชื่อโบราณว่าหากใครพกติดตัวหรือบูชาไว้จะมีอิทธิคุณทางด้านคงกระพันชาตรีคงทนต่ออาวุธต่างๆจะเกิดความสิริมงคลมีความเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงชะตาทำมาค้าขึ้นร่ำรวยเป็นเมตตามหานิยมมหาลาภเรียกทรัพย์ป้องกันภัยพิบัติและอันตรายนานานับประการแคล้วคลาดปลอดภัย สาม ลูกกรอก ลูกกรอกและกุมารทองไม่ใช่ผีแต่เป็นเทพกึ่งเทวดาซึ่งมีอำนาจมากลูกกรอกจริงๆแล้วมีดีอยู่ในตัวไม่ต้องปลุกเสกที่ไหนหรือลงอักขระเลขยันต์ใดๆทั้งสิ้นเมื่อได้ลูกกอกมาแล้วจะนิยมวางไว้บนผ้าขาวใส่พานไว้โดยนำดอกไม้ของเล่นขนมต่างๆมาบูชาเพราะเชื่อกันว่าจะปกป้องคุ้มครองผู้เป็นพ่อแม่หรือผู้เลี้ยงดูให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆโชคลาภและเจริญรุ่งเรืองเงินทองอุดมสุขสมบูรณ์ควรจะทำบุญถวายสังฆทานพระพุทธรูปและผ้าไตรจีวรเพราะเชื่อว่าคุณพระศรีพระรัตนตรัยจะปกป้องคุ้มครองลูกกอกตัวนั้นและคุ้มครองผู้เลี้ยงหรือพ่อแม่ด้วยเช่นกัน สี่ ปั้นเหน่ง เป็นเครื่องรางของชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินล้านนาสร้างไว้เมื่อหลายร้อยปีมาแล้วการสร้างปั้นเหน่งตามตำราต้องใช้กะโหลกของผีที่ตายโหงเช่นตายท้องกลมถูกฟ้าผ่าตายรวมถึงผู้ที่ดวงแข็งอย่างประเภทผู้ที่เป็นเสือเป็นโจรเก่าและมีวิชาอาคมแก่กล้าจึงจะถูกต้องตามตำราคือมีความเข้มขลังนั่นเองตามความเชื่อชาวล้านนาและผู้ที่ชื่นชอบเครื่องรางต่างรู้ดีว่าปั้นเหน่งนั้นเป็นของดีที่ใช้ได้หลายทางเช่นพกติดตัวไว้จะช่วยให้แคล้วคลาดมหาอำนาจและเมตตามหานิยมพกไว้เมื่อเดินทางจะทำให้ปลอดภัยเพราะเชื่อว่า มีวิญญาณเจ้าของกะโหลกและเทพหรือยักษ์ผู้ที่สร้างได้เชิญมาสถิตเพื่อปกปักรักษาผู้ที่ได้ครอบครองเก็บบูชาไว้กับบ้านเรือนช่วยเจ้าของบ้านทำมาหากินให้โชคลาภช่วยดูแลบ้านให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายป้องกันคุณไสยมนต์ดำตลอดจนภูตผีปีศาจและศัตรูหมู่มารที่คิดร้ายสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งผู้ที่มีปั้นเหน่งไว้ครอบครองไม่ควรลืมเรื่องการหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าของกะโหลกเทพยดาหรือยักษ์ที่สิงสถิตในปั้นเหน่งตลอดจนดวงวิญญาณของครูบาอาจารย์ผู้สร้างถ้าทำตามนี้เชื่อว่าท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองชั่วกาลนานตลอดไปเป็นสุดยอดเครื่องรางของขลังพร้อมอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เล่าขานมานานผู้ใดบูชาย่อมเป็นสิริมงคลนำความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองสู่ชีวิต ห้า เคราทองแดงและตับเหล็กเคราทองแดงและตับเหล็กที่เกิดจากผู้ทรงคุณวิเศษเดชอำนาจในวิชาเป็นเครื่องรางอาถรรพ์ตับเหล็กตับทองแดงเคราทองแดงมักเกิดขึ้นกับผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าเสกว่านยากินเป็นประจำจะมีพุทธคุณคงกระพันชาตรีหยุดลูกปืนได้ ฟันแทงไม่เข้าอย่างจอมโจรอแวสดอตาแหละก็พกติดตัวไว้จึงทำให้จอมโจรผู้นี้ฟันแทงไม่เข้ายิงไม่ออกและนี่ก็เป็นเครื่องรางจากร่างกายมนุษย์เป็นของขลังอาถรรพ์และของทนสิทธิ์ที่เชื่อว่าเกิดขึ้นเองได้แต่ไม่ได้มีหรือเกิดได้กับทุกคนนานๆทีจะพบเห็นกันสักที และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ